หลายคนคงสงสัยว่าทำไมวันนี้อาจารย์เติ้งครับแต่งตัวหล่อเป็นพิเศษอีกแล้วนะครับ ยังจำกันได้ไหมนะครับเมื่อวันที่ 16 มกราคมนะครับซึ่งเป็นวันครูนะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ผมเนี่ย ได้บอกอะไรไว้ในคลิปนะครับ ลองย้อนกลับไปหาฟังดูนะครับ ผมเนี่ยได้พูดสรุปเอาไว้นะครับแบบนี้ว่า อาจารย์เติ้งเนี่ยฟันธง 90% นะครับว่าหลังจากวันที่ 16 มกราคมนะครับประมาณ 50 วันเนี่ยนะครับเราจะได้มีโอกาสเห็น New High ที่ราคา 1,885 หรือ 1,910 เหรียญนะครับ นี่เพิ่งผ่านมาได้แค่ประมาณ 30 กว่าวันนะครับเราได้เจอทองคำครับราคาสูงสุดหรือว่า New High เนี่ยที่ 1,902 เหรียญเรียบร้อยแล้วนะครับที่สำคัญครับทองคำเนี่ยนะครับมันก็ปิดตลาดเมื่อวันศุกร์เนี่ยที่ประมาณ 1,897 เหรียญนะครับพร้อมค่าเงินบาทที่แข็งขึ้นระดับ 32.17 บาทต่อดอลลาร์นะครับส่วนทองแท่งเนี่ยก็ 96.5 เนี่ยก็วิ่งป้วนเปี้ยนที่ 28,800 จนถึง 28,900 บาทประมาณนี้นะครับก็ถือได้ว่า พยากรณ์เอาไว้ล่วงหน้านะครับตั้งแต่ 16 มกราคมนะครับว่าจะเห็นนิวไฮกันที่ประมาณ 1895 ถึง 1910 เนี่ยตอนนี้ก็ถือว่า success นะครับแล้วก็เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเราเจอ new high ใหม่กันเรียบร้อยตอนนี้ แน่นอนครับทุกครั้งที่เกิดสภาวะทองคำขึ้นมากๆแบบนี้นะครับก็จะมีคำถามเดิมๆนะครับตามกันมามากมายว่าทองคำเนี่ยมันจะย่อตัวลงได้ไหมย่อลงได้เท่าไหร่ชาวเหวตอนนี้ครับบอกเลยว่าแทบกระอักเลือดเลยนะครับน่าจะขาดทุนกันเยอะพอสมควรส่วนชาวดอยครับตอนนี้ก็ลุ้นว่าทองคำเนี่ยจะขึ้นไปถึง 1,950 ถึง 2,000 เหรียญไหมนะครับทองคำแท่งจะถึง 30,000 บาทต่อบาททองได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าติดดอยกันมาเป็นปีแล้วนะครับก็ จะมีโอกาสลงจากดอยได้ไหมอะไรยังไงเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันนะครับ คำพยากรณ์ครับแนวโน้มทองคำครับของวันที่ 21 ถึง 25 กุมภาพันธ์ 65 นะครับจะมีดังนี้ ข้อที่ 1 ครับ ปัจจุบันนะครับทองคำครับยังเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลาง แล้วก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นสมบูรณ์อยู่นะครับแต่ว่ามีจุดสับขาหลอกหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยปัจจุบันนะครับอยู่ที่ตำแหน่งราคา 1,850 เหรียญครับ แล้วก็จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะยาวครับ อยู่ที่ตำแหน่งราคา 1,790 เหรียญ ซึ่งถ้าเกิดเทียบกับราคาทองในปัจจุบันเนี่ยที่ 1,897 เหรียญเนี่ยนะครับ ก็ถือได้ว่าราคาเนี่ยมันห่างไกลกันเยอะพอสมควรนะครับ กว่าที่มันจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงได้ ข้อที่ 2 ครับ กรอบทองคำในอาทิตย์นี้ครับ ดูง่ายๆเลยครับ อยู่ที่ 1885 จนถึง 1,905 เหรียญครับ ทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับ ทองคำครับจะวิ่งต่อข้างนั้นทันทีนะครับ เอ๊ะ มันแปลว่าอะไรนะครับ ก็ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันทะลุผ่าน 1,905 เหรียญขึ้นไปได้เนี่ยนะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจที่จะไปเจอนิวไฮที่ 1,910 เหรียญเนี่ยที่ผมพูดเอาไว้ตั้งแต่ 16 มกรานะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติแล้ว แต่ฟลุกจริงๆเนี่ยนะครับ จากการคำนวณเนี่ยพบว่าทองคำเนี่ยมันมีเป้าหมายเนี่ยสามารถขึ้นไปถึงราคา 1,925 เหรียญได้เลยนะครับ แต่ถ้าราคาทองคำครับมันเกิดพลิกเกมนะครับ มันย่อตัวลงเนี่ยหลุดต่ำกว่าราคา 1,885 เหรียญลงมาได้นะครับ ชาวเหวเนี่ยนะครับเริ่มใจชื้นหรืออมยิ้มขึ้นมาได้หน่อยนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันหลุดต่ำกว่า 1885 ลงมาได้นะครับ ทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะลงมาทดสอบด่าน 1,845 จนถึง 1,850 เหรียญสักครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อดูว่ามันจะสามารถเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางได้หรือไม่อย่างไรนะครับ ชาวเหวเนี่ยก็น่าจะพอยิ้มออกได้ถ้าเกิดทองคำเนี่ยลงมาป้วนเปี้ยนที่ 1,850 เหรียญนะครับ แล้วก็คงต้องลุ้นต่อกันไปว่าถ้ามันหลุดต่ำกว่า 1850 ลงไปได้ โอเค ทองคำครับมันจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางทันทีนะครับ แล้วเทรนขาขึ้นสมบูรณ์เนี่ยมันก็จะหยุดชะงักชั่วคราวอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วต้องดูกันว่าถ้าหลุดต่ำกว่า 1850 แล้วเนี่ยนะครับ มันจะลงลึกได้ต่อถึงแค่ไหนนะครับ แต่บอกไว้เลยนะ ถ้าทองคำย่อลงมานะครับ แล้วยังไม่หลุดต่ำกว่า 1,850 เหรียญนะครับ ทองคำจะดีดตัวกลับขึ้นไปแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อ 3 ครับ ชาวเหวครับ จะแก้ไขพอร์ตอย่างไรดีนะครับ ผมตอบให้แบบนี้นะ ทางรอดนะครับของชาวเหวตอนนี้มี 2 ทางเลือกด้วยกันนะครับ ทางเลือกแรกครับ ถ้าเกิดเงินในพอร์ตของท่านยังมีพอนะครับ รอดูว่าราคาทองคำเนี่ยนะครับในวันพรุ่งนี้เนี่ยมันสามารถทะลุ 1,902 เหรียญขึ้นไปได้หรือไม่นะครับ ถ้าเกิดมาทะลุ 1,902 เหรียญขึ้นไปได้ครับ ต้องยอมเสี่ยงที่จะเปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปก่อนนะครับ ถึงแม้มองว่าราคาทองคำเนี่ย 1,902 เหรียญเนี่ยมันสูงแล้วนะครับ ก็ยังมีโอกาสสูงได้อีกนะครับ เพราะว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสจะขึ้นไปแตะประมาณ 1,910 จนถึง 1,915 เหรียญคงไม่น่ายากนะครับ แล้วก็คงต้องถือ buy กันพอร์ตเอาไว้แบบนี้นะครับ จนกว่าทองคำเนี่ยมันจะหลุดต่ำกว่าราคา 1,885 เหรียญลงมาได้เนี่ยถึงค่อยยอม stop loss หรือ cut loss ทิ้งออกไปนะครับ เพราะ 1,885 เหรียญนะครับ มันเป็น จุดสตาร์ทนะครับ มันเป็นจุดสตาร์ทเลยว่าถ้ามันหลุดต่ำกว่า 1885 ลงไปได้ มันจะลงไปทดสอบด่าน 1,850 เหรียญครับ นะ ทางเลือกที่ 2 ครับ รอทองคำครับ ย่อตัวลงมาครับ แล้วก็ทยอยเข้าซื้อ buy นะครับ ที่ราคา 1885 1870 กับ 1855 นะครับ ทั้ง 3 จุดนี้ครับ เป็นจุดเด้ง rebound นะครับ ให้จำเอาไว้ว่าถ้าเกิดทองคำครับ ยังไม่หลุดต่ำกว่า 1850 ครับ เดี๋ยวทองคำเนี่ยมันก็จะดีดตัวกลับขึ้นไปครับ เพราะว่ามันยังเป็นเทรนขาขึ้นสมบูรณ์อยู่นะครับ ข้อที่ 4 ครับ เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วนะว่าถ้าเกิดใครจับจุดได้นะครับว่าด่าน 1885 เนี่ยนะครับ มันสำคัญยังไง ก็คือมันเป็นจุดสตาร์ทของขาลงระยะกลางนั่นเองนะครับ แต่ไม่ได้แปลว่ามันเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางนะ มันเป็นแค่จุดสตาร์ทที่จะลงไปทดสอบด่าน 1,850 เหรียญครับ ถ้าหลุดต่ำกว่า 1,850 เหรียญลงไปได้นี่แหละ ถึงจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางเต็มตัวนะครับ แต่ถ้ายังหลุดต่ำกว่า 1850 ไม่ได้นะครับ ยังไม่เปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางนะครับจำไว้ให้แม่นเลยนะครับ ข้อที่ 5 ครับ สรุปให้ในช่วงแรกนี้ก่อนนะครับว่า เอาความเห็นส่วนตัวนะ คือไม่เกี่ยวกับเทคนิคกราฟใดทั้งสิ้นเลยนะครับ ผมว่าอาทิตย์นี้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันจะขึ้นไปให้สุดจริงๆเนี่ยนะ แล้วมันจะพักเหนื่อยเนี่ย มันจะไปจบที่ราคาไหน ซึ่งเป็นหลายคำถาม เป็น คำถามคาใจหลายๆคนนะครับว่ามันจะไปสุดที่ราคาไหน ผมตอบว่า ส่วนตัวผมมองว่าน่าจะไปสุดที่ราคา 1,940 เหรียญ นั่นแปลว่านักลงทุนครับ ท่านต้องคำนวณเงินในพอร์ต หรือว่า MM Money Management ให้ดีนะครับว่าท่านมีเงินพอที่จะให้ทองคำเนี่ยมันลากไปถึง 1,940 เหรียญหรือไม่อย่างไรนะครับ ถ้าเกิด ท่านมีเงินพอให้ทนเนี่ยนะครับให้มันลากไปถึง 1940 ได้ อันนี้ก็แล้วไปนะครับ ก็ปล่อยให้มันลากไปก็ได้ แต่ถ้าเกิดเงินในพอร์ตไม่พอนะครับ ทองคำทะลุ 1,902 เหรียญขึ้นไปได้เนี่ย ท่านต้องเปิดซื้อ buy กันพอร์ตเอาไว้สักครึ่งหนึ่งของพอร์ตแล้วนะครับ เพื่อป้องกันความเสี่ยงหรือว่าป้องกันพอร์ตจะแตกนะครับ ถ้าเกิดท่านวางแผนไม่ดีนะครับ ไม่ใช่แค่พอร์ตแตกนะครับ ท่านอาจจะสติแตกด้วยนะครับ ถ้าเกิดถึงตอนนั้นจริงๆนะครับ อ่ะ แล้วถ้าเกิดถามว่าส่วนตัวเนี่ยมองว่าทองคำเนี่ยมันจะย่อลงได้มากแค่ไหนนะครับส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าถ้าเกมมันพลิกเป็นขาลงจริงๆเนี่ยเต็มที่เนี่ยผมก็มองว่ามันน่าจะลงไปแค่ 1,820 จนถึง 1,825 เหรียญแค่นี้นะครับคิดว่า คงลงมาได้แค่นี้แล้วจริงๆนะครับนอกจากว่าฟุกสุดๆเลยเนี่ยนะครับก็ หลุดต่ำกว่า 1850 ได้เนี่ยนะครับก็ผมว่าชาวเหวเนี่ยก็น่าจะพอยิ้มออกแล้วนะครับแต่โดยส่วนตัวมองว่าด่าน 1850 กับ 1840 เนี่ยประมาณเนี้ยเป็นด่านที่ยาก ที่ทองคำเนี่ยมันจะหลุดลงมาได้ง่ายๆนะครับอันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะผมสรุปให้แบบนี้แล้วกันในช่วงแรกนะครับ โอเคจบ แผนการซื้อขายทองคำครับแบบ Gold Spot หรือแบบ USD ต่อออนครับมีดังนี้ครับ สำหรับท่านที่รอเปิดซื้อ buy รอบใหม่นะครับเพื่อเก็งกำไรขาขึ้นนะครับหรือว่าติดดอยตอนนี้นะ เล่นตามแผนนี้ครับ ข้อที่1ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับรอที่ราคา 1,900 นะครับหรือ 1,902 เหรียญก็ได้นะครับทะลุขึ้นไปได้ครับก็ไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,906 จนถึง 1,908 เหรียญนะครับข้อที่2ครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับรอที่ราคา 1,905 เหรียญครับทะลุขึ้นไปได้ครับก็ไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,910 จนถึง 1,912 เหรียญ ข้อที่3ครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1,910 เหรียญครับทะลุขึ้นไปได้ครับก็ไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,915 จนถึง 1,917 เหรียญ ข้อที่4ครับไม้สุดท้ายนะครับตั้งเปิดซื้อ buy stop รอเลยครับที่ราคา 1,915 เหรียญครับ ทะลุขึ้นไปได้ครับก็ถือกำไรกันยาวๆครับไปปิดกำไรที่ราคา 1,925 จนถึง 1,930 เหรียญได้เลยนะครับ ข้อที่5ครับ สำหรับคนรอซื้อของถูกนะครับผมบอกไปแล้วในช่วงแรกนะครับย้อนกลับไปฟังดูนะครับว่าจุดไหนเนี่ยนะครับท่านไปดักซื้อเอาได้นะครับ สรุปง่ายๆเลยครับ ตราบใดที่ทองคำเนี่ยนะครับมันยังยืนเหนือราคา 1,850 เหรียญได้อยู่นะครับย่อลงมาเท่าไหร่ก็ตามครับทยอยเข้าซื้อไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดมันหลุดต่ำกว่าราคา 1,850 เหรียญลงไปได้ครับหยุดการซื้อ buy ทันทีนะครับอย่าไปไล่ซื้อ buy แล้ว โอเคสำหรับท่านที่ต้องการเปิดขาย sell นะครับเพื่อเก็งกำไรขาลงหรือว่าติดเหวตอนนี้นะ เล่นตามแผนนี้นะครับ ข้อที่1ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,894 เหรียญครับ หลุดลงไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,888 จนถึง 1,890 เหรียญ ข้อที่2ครับตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,890 เหรียญครับหลุดลงไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,883 จนถึง 1,885 เหรียญ ข้อที่ 3 ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,885 เหรียญครับ หลุดลงไปได้ครับ ก็ทองคำนะครับ มันจะเริ่มต้นความสนุกนะครับในส่วนของขาลงเนี่ยนะครับ น่าจะปรับตัวลงต่อเนี่ยเป้าหมายกำไรที่ 1878 จนถึง 1880 นะครับ ข้อที่ 4 ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1878 นะครับ หลุดลงไปได้ครับ ก็ไปรอปิดกำไรที่ราคา 1870 จนถึง 1872 นะครับ ข้อที่ 5 ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1870 ครับ หลุดลงไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา 1860 ถึง 1863 แล้วก็ข้อที่ 6 ครับไม้สุดท้ายนะครับ ใจต้องกล้าใจต้องถึงจริงๆนะครับสำหรับไม้นี้นะครับ ก็คือให้ตั้งเปิดขาย sell stop เนี่ยที่ราคา 1863 ครับ หลุดลงไปได้ครับ เสี่ยงถือกำไรกันไปยาวๆเลยนะครับ ไปปิดกำไรที่ 1851 จนถึง 1853 นะครับ แล้วหยุดทำกำไรตรงนี้พอก่อน มาดูว่าทองคำเนี่ยมันจะหลุดต่ำกว่า 1850 ได้หรือไม่อย่างไรนะครับ ถ้าหลุดต่ำกว่า 1850 ลงไปได้ แน่นอนครับ สัญญาณเทขายระยะกลางถึงจะเริ่มทำงานณจุดนี้นะครับ ก็ คงต้องให้กำลังใจชาวเหวเยอะๆนะครับ ตอนนี้ก็คงหน้ามืดปวดหัวกันน่าดูนะครับ ก็เอาเป็นว่าบอกสั้นๆคำเดียวเลยครับว่า ถ้าเกิดทองคำเนี่ยยังยืนเหนือ 1850 ได้อยู่นะครับ ชาวเหวเนี่ยอย่าเพิ่งฝันลมๆแล้งๆนะครับ เพราะว่าถ้ายังไม่หลุดต่ำกว่า 1850 เนี่ยนะครับ โอกาสที่ทองคำเนี่ยมันจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงจริงๆเนี่ยมันยาก แต่ถ้า มันหลุดต่ำกว่า 1850 ได้จริง ชาวเหวก็เตรียมฉลองชัยได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้มันมองว่ามันยังยากอยู่นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยชาวเหวครับควรต้องวางแผนในการที่จะซื้อติดไม้ติดมือไว้บ้างนะครับ เพื่อกันพอร์ตนะครับ เพื่อที่ว่าทองคำเนี่ยเมื่อเวลามันขึ้นจริงๆเนี่ยนะครับ ท่านจะได้ไม่โดนลากหรือว่าขาดทุนไปเยอะมากกว่านี้นะครับ ด้วยความหวังดีนะครับ เตือนแค่นี้เอง อ่ะ จบนะครับ มาดูในส่วนของท่านที่เล่นทองคำแท่งออนไลน์ 96.5% กันบ้างนะครับ ก็มีแผนการเล่นดังนี้นะครับ ข้อที่ 1 นะครับ ทองคำ 96.5 นะครับ ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับตราบใดที่ทองคำแท่ง 96.5 ครับ ยังยืนเหนือราคา 28,200 บาทได้อยู่นะครับ ทองคำครับยังมีโอกาสขึ้นต่อครับ เป้าหมายกำไรสูงสุดในอาทิตย์นี้ครับ มองที่ 29,100 จนถึง 29,200 บาทนะครับ ฟลุกจริงๆครับ อาจจะไปแตะ 29,400 บาท ข้อที่ 2 ครับ ทองคำครับ มีโอกาสย่อลงมาครับ ให้เข้าซื้อที่ราคา 28,700 28,550 แล้วก็ 28,400 บาทนะครับหรืออีกไม้หนึ่งครับรอซื้อที่ 28,300 บาทก็ได้นะครับถ้าเกิดทองคำเนี่ยยังไม่สามารถหลุดต่ำกว่าราคา 28,200 บาทได้นะครับเดี๋ยวทองคำเนี่ยมันก็จะดีดตัวกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดหลุดต่ำกว่าราคา 28,200 บาทลงมาได้ครับให้นักลงทุนครับเลิกซื้อทันทีนะครับอย่าไปไล่ซื้อแล้ว ข้อที่ 3 ครับ ถ้าเกิดทองคำครับทะลุ 28,900 บาทขึ้นไปได้นะครับก็เสี่ยงเปิดซื้อบายตามขึ้นไปก่อนนะครับเป้าหมายกำไรเนี่ยอยู่ที่ 29,100 จนถึง 29,200 บาทนะครับแล้วก็ข้อ 4 ครับใครใจถึงนะครับทองคำเนี่ยทะลุ 29,200 บาทขึ้นไปได้นะครับก็เปิดซื้อตามขึ้นไปอีกนะครับเป้าหมายกำไรครับน่าจะไปจบที่ประมาณ 29,350 จนถึง 29,400 บาทนะครับข้อที่ 5 ครับสำหรับท่านต้องการเปิดขายเซลล์นะครับก็รอทองคำครับหลุดต่ำกว่า 28,750 บาทลงมาให้ได้ก่อนนะครับค่อยเปิดขายเซลล์นะเป้าหมายกำไรครับอยู่ที่ 28,600 จนถึง 28,650 บาทแล้วก็ข้อที่ 6 ครับตั้งเปิดขายเซลล์ครับที่ 28,650 บาทนะครับหลุดลงไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 28,550 จนถึง 28,600 บาทนะครับแล้วก็ข้อที่ 7 ครับ ตั้งเปิดขายเซลล์ครับที่ราคา 28,550 บาทนะครับหลุดลงไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 28,400 จนถึง 28,450 บาทแล้วก็ข้อที่ 8 นะครับไม้สุดท้ายครับตั้งเปิดขายเซลล์ครับที่ 28,400 บาทนะครับหลุดลงไปได้ครับถือกำไรขาลงกันยาวๆครับไปรอปิดกำไรที่ 28,250 จนถึง 28,300 บาทได้เลยนะครับนี่ก็คือส่วน ของทองคำแท่งออนไลน์ 96.5 นะครับจบแล้วนะครับวันนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปเฉพาะกิจวันพุธนะครับถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยแล้วเราไปเจอกันวันนั้นว่าผมจะอัปเดต แนวโน้มทองคำอย่างไรนะครับวันนี้คงมีแค่นี้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับในวัน จันทร์นะครับเช้ามาเนี่ยนะครับก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขพอร์ตได้ทันท่วงทีนะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ